หลังจัดการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะฮะพักเก้าวไก่มีคะแนนเสียงดับหนึ่งนะเราก็มีมติกันว่าจะสานุนพักเก้าไก่นะให้บริหารประเทศนะฮะแล้วก็ทําทุกอย่างนะแต่ปรากฏว่าพักเก้าไก่ไม่สามารถที่จะเดินไปสู่จุดนั้นได้ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นพักเพื่อไทยนะ,ะในการที่จะจัด การบริหารประเทศโดยเสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นนายจมนตรีแทนนะครับซึ่งขณะนี้พรรคเพื่อไทยก็กําลังนะดำเนินการทุกวิธีการนะครับเพื่อสลายขั้วการเมืองของทุกฝ่ายเพื่อจะเดินหน้าบริหารประเทศให้ได้นะครับดัะนั้นผมจึงวิงวอนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าขณะนี้บางทีมีความเข้าใจผิดกันว่า ไอตอนหาเสียงเคยพูดไว้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างนะเพื่อต้องยึดมั่นนะไปละเมิดไม่ได้อะไรต่าง้น,นี้ผมอยากจะเรียนว่าไอการหาเสียงมันคือการหาเสียงนะครับนะเพื่อให้แสดงเสียงนะมาบริหารประเทศนะฮะมันไม่ใช่ในโยบ,บายพักถ้าไปเร่อนนโยบ,บายพักจะทําเรื่องโน้นนี้นั่นอะไรต่างให้พี่น้องประชาชนแล้วไม่ทำเนี่ยนะถึงจะถือว่าผิดสัญญา เพราะฉะนั้นในเรื่องการหาเสียงผมเลือกเป็นเรื่องปกติเมื่อจบไปแล้วนะครับได้คะแนนมาท่า่ก็บริหารบริหารกันไปขณะนี้บางทีมีเสียงบางเสียงก็ให้รวมพักนั้นได้ไม่รวมพักนี้ได้ต่างๆนะฮะผมอยากจะเรียนว่าท่านลองไปดูสามก๊กก็ดีหรือไปดูปอดศาสตร์ชาติไทยก็ดีนะในสมัยก่อนนะฮะอ่ากษัตริย์ นะทำศึกสงครามอะไรต่างๆนะถ้าข่าแม่ทัพตายไปแล้วเนี่ยเราจะพลไพ่ไว้เลี้ยงดูนะเลี้ยงดูต่อไปไหมเอามาปลูกข้าวดำนานะครับมาทำนู่นทำนี้ไหมหรือข่าทิ้งให้หมดนะครับเราเรียนว่าพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคุณประยุทธ์ก็ไปแล้วนะฮะไม่มีแล้วแม่ทัพนะครับเราควรจะเอาไหม บางคนก็บอกไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะเรียนว่าควรจะเลี้ยงดูไว้นะครับหรือแม้กระทั่งพักพลังประชารัฐก็ดีแม่ทัพยังอยู่แต่แม่ทัพก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับเราจะเอาพลไพ่ต่างๆมาเลี้ยงดูไหมก็ฝากเป็นข้อคิดให้พี่น้องประชาชนนะว่าขอให้เปิดใจให้กว้างนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ ก็ขอบคุณอย่างสูงในโอกาสนี้นะขอบคุณมากครับ